ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับผมการค้นหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมในแต่ละงวดแอดก็จะลงให้เป็นเด่นล่างเด่นบนนะครับแล้วก็10หน่วยบน10หน่วยล่างหลักร้อยปักหลักเนาะ ชุดไหนเข้าเราก็ตามต่อเนาะชุดไหนไม่เข้าเราก็พักไว้ก่อนหรือก็หา ชุดใหม่นะครับมาเสริมมาเติมนะครับผมเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ถูกรางวัลนะครับผมเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่ถูกก็สู้ต่อไปนะครับผม ก็คงเป็นวันของเราสักวันหนึ่งเนาะที่จะโชคดีบ้างนะครับผมเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel งวดที่ผ่านมานะครับเด่นล่างเนาะ ก็จะตามต่อชุดไหนที่เข้าเราก็ตามเนาะ เด่นล่างชน6สูตรนะครับงวดประจำวันที่16ที่ผ่านมานะครับผมจาก6สูตรนะครับผม ผลปรากฏว่าก็เดินต่อทั้ง6สูตรเนาะแต่ทีนี้แอดเอามาชนกันมีที่ชนครบ6สูตรก็จะมี5ตัวเดียวแอดก็เลยให้เด่น5ตัวแรกนะครับผมเนาะ แล้วทีนี้รองเนาะมันก็จะมี2มี6มี7มี8เนาะที่ชน5สูตรนะครับผมใกล้เคียงกับ6แล้วทีนี้6ตรงนี้มันก็ติดดับล่างทุกหลักเนาะเนี่ยที่เป็นจุดเข้มๆนี่ที่แอดเอามาชนเอามาจาก สูตร มาครบล่างนั่นแหละเนาะทีนี้ปรากฏว่ามันก็ดับอยู่เนาะแต่ทีนี้ตอนที่แอดเลือกไปแอดเลือกมาวางแค่5ตัวแรกเนาะ ที่เป็นเด่นนะครับผมแล้วก็เอา2เอา6เอา2 7 8ต่อมาเนาะก็จะเป็น5ก็อยู่ในรองเด่นเนาะมันไม่ใช่รองรองเพราะว่ามันห่างกันแต้มเดียวเนาะมันก็ได้5 2 7 8นะครับผมผลปรากฏว่ารางวัลออกที่28เนาะ ออกที่28มาทั้ง2ตัวนะครับผม2แล้วก็8เนาะฝั่งนี้หลัก10ถ้ามาเป็นแบบนี้ที่เขียนให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ถ้าหลักหน่วยก็อยู่ตรงนี้28นะครับผมแล้วทีนี้อันนี้แอดจับคู่ไว้ดูเนาะจับคู่วินไว้ดูแต่แอดไม่ได้เอาไปชนกับเพื่อนเนาะ จับคู่ประมาณว่าถ้าเกิดว่าก็อย่างงวดก่อนนู้นเนาะที่ออก46ก็ได้4ตัวเหมือนกันนี่แหละ จับคู่วินกันมันก็มี46แอดก็เลยลองจับคู่ดูมันก็มาทั้ง2ตัวเนาะจับคู่ชุดกันมันจะได้6คู่ชุดไปกลับเนาะจับวินกันมันก็มีนะครับผลปรากฏว่าก็เข้าเนาะก็ตามต่อทั้ง6สูตรนี้นะครับผมเนาะนี่บางสูตรก็เข้า2ตัวบางสูตรก็เข้าตัวเดียวนะครับผมแต่เข้าครบทั้ง6ก็ตามต่อเลย L3 เนาะ5ดาว M71 นะ แฟด2สูตร High สูตร B นี้เนาะ ตามต่อนะครับผม เริ่มจากสูตรแรกนะครับอันนี้เป็น ที่เขาเข้าในงวดที่ผ่านมาเนาะ5 6 7 8 9 0 2เนาะ5 8 9 0 2ก็คือตรงนี้นะครับผม เด่นล่าง L3 วิธีทำตามนี้เลยนะครับแอดคงไม่ได้บวกให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปจับ ชนกับแต้มอยู่เนาะผมจะยาวนะครับผม วิธีทำตามนี้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่43นะครับจะเป็น44ได้ไหมนะครับนี่คือที่ผ่านมาเนาะ5 7 8 5 6 7 8 9 0 2นะครับ2เข้าไปเนาะวันนี้นะครับได้4 5 6 7 8 9 1เนาะ4 5 6 7 8 9 1สูตรที่2นะครับสูตร5ดาวเนาะ สูตร5ดาว อันนี้ก็64งวดเนาะงวดที่ผ่านมางวดที่64งวดต่อไปจะ65ได้ไหมวิธีทำตามนี้เลยนะครับผมสูตร5ดาว9 0 2 3 4 5 6เนาะ9 0 2 3 4 5 6สูตรต่อมา M 71เนาะ M 71นี่นะครับอันนี้ยังไม่ยาวมากนะกลางๆนะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่36นะครับผมก็7ตัวเหมือนกัน7ตัวเหมือนกันนี้เนาะ <coughs> วิธีทำนะครับตามนี้เลย ได้เท่าไหร่ตามสเต็ปนะครับผมเนาะ มี คงที่อะไรก็ตามคงที่นะครับผมนี่งวดที่ผ่านมาวันนี้นะครับ0 1 3 4 5 6 7เนาะ0 1 3 4 5 6 7นะครับผม สูตรต่อมานะครับนี่สูตรแฟต2แฟตนี้เนาะ นี่1 2 3 4 5 7สูตรนี้ใช้7ตัวก็ได้6ตัวก็ได้นะครับผม นี่นะ วิธีทำนะครับตามนี้ได้เท่าไหร่ตามสเต็ป งวดที่ผ่านมานี่นะ1 2 3 4 5 7 8เนี่ยที่อาขีดเส้นตรงนี้นะครับผมใช้2ตัวก็ได้นี่ก็คือเนี่ยอย่างงวดที่ออก60เนี่ยเนาะมี6มี0แต่แอด ไม่ได้ใช้เนาะแอดใช้แค่6ตัวเนี่ยถ้าเกิดใช้เนี่ยก็จะมี2กับ8อะไรประมาณนี้แอดทำไว้ บางครั้งบางทีก็ใช้เป็น8ตัวนะ6 7ตัว7ตัว7ตัวบางครั้งบางทีก็ใช้ <coughs> 6ตัว ประมาณนี้นะครับผมนี่งวดที่ผ่านมา วันนี้นะครับผมได้0 1 2 3 4 6นะ0 1 2 3 4 6ใช้6ตัวเนาะ นะครับผม สูตรแฟด2สูตรต่อมา สูตรไฮนะครับผมสูตรไฮ นี่นะ วิธีทำตามนี้เลยนะครับผม ก็มีดับล่างทุกหลักให้1ตัวนะครับผม งวดที่ผ่านมา4 5 6 7 8 9 0ดับอยู่ที่1เนาะดับล่างทุกหลักก็ดับอยู่เนาะ เด่นก็เข้าที่8หลักหน่วยนะครับงวดนี้3 4 5 6 7 8 9 0คือดับล่างทุกหลักนะจะอยู่นะจะอยู่หรือจะไปก็ตามสูตรเท่านั้นนะครับผมนะ3 4 5 6 7 8 9 0คือไว้ดับล่างทุกหลักนะครับผม สูตรต่อมา สูตร BX นี่เนาะวิธีทำเนาะ BX นี่นะครับผม งวดที่ผ่านมา6 7 8 9 2 3 5เนาะเข้าไปทั้ง2ตัว28วันนี้นะครับผม3 4 5 6 9 0 2 3 4 5 6 9 0 2ครบ6สูตรนะครับผมเนาะ ครบ6สูตร ทีนี้เอามาชนกันนะครับผมเอามาชนกัน นี่นะครับผม เดือนล่างนะครับผมชน6สูตรประจำวันที่1เดือน9 67นะครับผมนี่นะสูตรเขา ที่ไฮไลท์ก็เหมือนกับคลิปหลายๆคลิปเนาะถ้าไฮไลท์หน้าไฮไลท์หลังนี้หน้าหลังนะก็คือเดินยาวอย่างที่แอดให้ดูเมื่อกี้แหละมัน60งวด40งวด30ขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้คือต่อเนื่องนะครับผมหรืออาจจะยาวเหมือนกันแต่แอดลืมไงแอดลืม เขียนว่ากี่งวดแต่มันจะ เริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจาก30ขึ้นนะแต่ทีนี้มันลืมมันก็ต้องเอาแต่เฉพาะที่ได้ ทำไว้เนาะ แล้วทีนี้แอดก็เอามาชนกันเนาะจาก6สูตรนี้เอามาวางไว้เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ปากกาสีแดงเนาะแถวข้างบนนี้นะครับแทนค่าเลขเด่นไว้ก่อนไม่รู้ตัวไหนจะเด่นกว่ากันนะก็เอามาวางไว้0ถึง9นะครับจะชนที่กี่สูตรเนาะเอามาวางไว้ข้างล่างนี้นะครับ0ชน4สูตร ไม่มีนี่0 0 0นี่ไม่มี นี่มี นี่ไม่มีก็จะเป็น1 2 3 4เนาะ0ชน4สูตร1 3สูตร2 3สูตร3 5สูตร4 6สูตร5 5สูตร6 5สูตร6 6สูตร ตาลายซะแล้ว7 3สูตร8 2สูตร9 4สูตรนะครับผมเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า เรายังไม่หาตัวดับเนาะมันก็จะเห็น เป็น เด่นและรองก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เนาะก็จะมี4แล้วก็6เนาะชนครบ6สูตร4 6ชนครบ6สูตรแล้วทีนี้3นี่5สูตร5นี่5สูตร แต่ทีนี้4สูตรนี้ก็คือ0 4สูตรแล้วก็9 4สูตรมันก็ใกล้เคียงเนาะ4 5 6เนาะห่างกัน2แต้มมันก็เคยมาแล้วทีนี้แอดก็เลยว่าถ้าเกิดจะใช้เป็นเด่นทั้ง6ตัวเนาะ1 2 3 4 5 6ตัวมันก็จะเยอะไปนะครับก็ต้องหาตัวมาตัดก็ใช้วิธีเดิมก่อนเนาะก็คือ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับผมนี่เนาะ แอดได้ใช้เป็นดับล่างทุกหลักนะก็คือเอามาจาก มาครบ2ตัวล่างนั่นแหละ ตัวไหนที่ไม่มีในนั้นก็ใช้เป็นเลขดับไปก็ผลปรากฏว่าดับอยู่เนาะนี่งวดที่ผ่านมาดับอยู่2จุดคือดับชน2สูตร1จุดคือดับ1สูตร แอดก็เลยหามานะครับมันก็เลยมา ศูนย์นี้นะชน4สูตรติดดับล่างทุกหลัก2สูตรนะครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยดูเวลาแอดลง มาครบ2ตัวล่างกันแล้วกันเนาะ ว่าเขาไปมายังไงเนาะวิธีทำแบบไหนเนาะในคลิปนี้แอดเอามาตัดตรงนี้ก่อนนะครับผม2นะ ติดดับล่างทุกหลัก3สูตรนะครับผม3สูตรก็คือหนึ่งในนั้นมันก็มีในนี้เนาะหนึ่งในนั้นมันก็มีในนี้ นี่ หนึ่งที่ตรงนี้ศูนย์นี่แหละเนี่ยที่มีติดดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลักมันก็มีศูนย์นะครับเดี๋ยวค่อยดูครบทุกสูตรตอนที่ลงมาครบ2ตัวล่างเนาะแล้วก็8กับ9นี้ติดดับล่างทุกหลักอย่างละสูตรนะครับผมแล้วทีนี้อันไหนมัน เราก็ต้องตัดเนาะจำเป็นต้องตัดเพราะว่ามันก็ต้องหาแล้วก็เซฟ ให้มันน้อยตัวลงแล้วก็เวลาซื้อเวลาเล่นก็จะได้ประหยัดงบนะครับผมลดต้นทุนลงเราลงไปเนาะก็จะเห็นได้ว่ามี4และก็6เนาะชนที่6สูตรก็จะให้4กับ6นี้เป็นเด่น เด่นล่าง ตัวแรกก่อนนะครับผม ถ้ามาในหลัก10จะอยู่ประมาณนี้ 10x ถ้ามาในหลักหน่วยก็จะ x 4เนาะ 4x x 4ถ้ามา6ถ้ามาในหลัก10ก็ 6x ถ้ามาในหลักหน่วยก็ x 6เนาะ อันนี้เป็นรองเด่นนะไม่ใช่รองรองนะเพราะว่ามัน3กับ5นี้นะครับยกลงมาวางไว้นี่ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นแหละใกล้เคียงกัน แค่แต้มเดียวสูตรเดียวเนาะอย่างงวดที่ผ่านมามันก็เข้าที่5แต้มเข้าที่5สูตรนะ นี่เข้าที่5สูตร เนาะนี่ย้อนนิดนึงเนาะ นี่5ชน6สูตรไม่มาเห็นไหม อันที่ชน5สูตรก็มี2มี7มี8เนี่ยชน5สูตรมันก็มาทั้ง2ทั้ง8นี่มาที่5สูตรนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่เนาะเราไม่ได้ทิ้งมันอยู่ในรองเด่นนะครับผม แล้วทีนี้เนาะ4 6 3 5ถ้าสมมุติว่าเอามา วินกันเนาะก็จะได้ประมาณนี้เหมือนงวดที่ผ่านมา สมมุติเนาะสมมุติว่าถ้าเขามาด้วยกัน เนาะก็จะได้4 6 4 3 4 5 6 3 6 5และ3 5เนาะ4 6 4 3 4 5 6 3 6 5 3 5นะจับคู่กันได้6คู่ชุดเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นแหละแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มาด้วยกันเนาะ4ตัวนี้ถ้าเขาไม่ได้มาด้วยกัน4 6 3 5ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมาในล่างเนาะเขาก็ต้องมาคู่กับตัว ต่างๆที่อยู่ในนี้แหละเนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้ <laughs> นะครับผมแล้วทีนี้นะครับก็จะเอามาชนกับแต้มรวมเนาะแต้มรวมก็คือตรงนี้นะครับก็คือในงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินต่ออยู่นะครับผมก็คือตรงนี้เนาะ นี่ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับผมนี่2สูตรนี้นะครับนี่เข้าที่แต้ม0เนาะ อยู่ในชุดเด่นรองเนาะนี่9 0 3 5 6 7 8 2กับ8รวมกันได้0ก็คือ0แต้มแอดจะเอา2สูตรนี้แล้วก็เอาสูตรเพื่อนเขามาอีก ชนเพราะว่าเขารอจะลงหลายงวดแล้วยังไม่ได้ลงก็เลยจะเอาลงงวดนี้เลยให้เป็นชน3สูตรก็แล้วกันนะครับผมนี่ แอดก็เลยได้ทำไว้แล้วก็ ดับแต้มด้วยเนาะดับแต้มในงวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่2สูตร ดับอยู่3สูตรเนาะ นี่ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 ดับไม่อยู่ สูตรที่ 4 ดับอยู่ นี่เราจะเอามา 1 2 3 สูตรนะครับผมนี่นะวิธีทำของเขาตามนี้เลยนะครับแต่คงไม่ได้ไล่ให้ดูเนาะ นี่ สูตรที่ 1 2 3แอดบวกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะตามนี้เลย 0 1 2 4 6 7 8 9 ที่มันได้แหว่งแหว่งอย่างนี้ก็เพราะว่ามีคงที่นะ สูตรที่ 2 6 8 9 0 1 2 3 5 สูตรที่ 3 1 2 3 4 5 8 9 0นะครับผม3สูตรนี้วิธีทำตามนี้เลยนะครับผม นี่นะแต้มรวม2ตัวล่างประจำวันที่ 1 เดือน 9 6 7 3สูตรนี้เอามาชนกันก็จะได้อยู่ที่ 0 1 2 0 1 2 0 1 2เนาะ3ตัวนี้นะครับผม 4 ไม่มีนะนี่ไม่มี 6 ไม่มีมีแค่2อัน 7 ไม่มี 8 8 8 นี่นะ 9 9 9 นี่นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า8ตัว8ตัว8ตัวจาก3สูตรชนกันก็จะเหลืออยู่แค่5ตัว <coughs> อยู่ที่ 0 1 2 8 9 นะครับ 0 1 2 8 9จะเห็นว่ามันเป็นสีส้มและก็สีเขียวเนาะสีส้มนี้แอดไว้เป็น ชุดรอง ไม่ทิ้งกันแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ มันเป็นติดดับนะติดดับแต้มนะครับผมก็ที่แอดให้ดูเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับที่งวดที่ผ่านมาเอามา3สูตรนะครับนี่คือดับแต้มล่างวิธีทำตามนี้เลยนะครับผม สูตรที่1นะครับบวกกันได้0ดับแต้มล่างคาดว่าเท่านั้นนะดับอยู่ที่0สูตรที่2บวกกันแล้วรวมกันได้2คาดว่าดับแต้มล่างอยู่ที่2สูตรที่3ดับอยู่ที่9 0 2 9นะครับผมในนี้มันก็เลยมี0 2 9แอดก็เลยให้0 2 9นี้ถ้าจะตัดออกเลยมันก็จะเหลือแค่2ตัวมันก็เสี่ยงเนาะเหลือแค่1กับ8ที่เป็นเด่นนะ ก็เลยเอาเป็นชุดรองก็แล้วกันเอาไปจับชนกันก่อนเผื่อ ตรงกับตัวไหนบางครั้งบางทีมันก็มาที่แต้มรองมันก็มีนะครับผมนะเราก็เพื่อความไม่ประมาทเพราะว่าเพิ่งจะชุดแรกเนาะถ้าเราไปตัดซะเลยมันก็จะหายไปในคลิปนี้เลยนะแต่ต้องมาดูก่อนว่าชุดอื่นๆที่เราจะทำต่อไปข้างหน้านั้นมันจะมี ตรงกับในชุดแถวๆที่เราได้ทำนี้ไหมนะครับผมเนาะก็จะเอาไปวางที่1กับ8นี่ให้เด่นนะ แล้วก็รอง0 2 9นะครับตามที่เป็นสูตรตัดดับนี้นะครับผมเผื่อเขาดับไม่อยู่เนาะเราก็ต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของเขานะครับผมเด่นล่างชนแต้มรวมงวดประจำวันที่1เดือน9 67นะครับผมแต้มนะ1กับ8เป็นแต้มเด่นนะสีเขียวนี้นะ0 2 9คือแต้มรองนะ เด่นนะครับผมเด่นล่างที่ได้ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ4กับ6เขียวๆนี้คือเด่นนะชนที่6สูตร3กับ5ชน5สูตรก็ให้เป็นรองเด่น เอามาชนกันก็คือเอามาชนแต้ม 4 บวกอะไรจะได้ 1 แต้ม 4 บวก 7 ก็คือ 1 นะครับ 4 7 1 แต้มนะถ้า 4 มานะ 4 4 8 แต้ม 4 6 0 แต้ม 4 8 2 แต้ม 4 5 9 แต้ม 6 6 5 1 แต้ม 6 2 8 แต้ม 6 4 0 แต้ม 6 2 6 6 2 แต้ม 6 3 9 แต้มนะครับผม <coughs> ถ้า 3 มา 3 8 1 แต้ม 3 5 8 แต้ม 3 7 0 แต้ม 3 9 2 แต้ม 3 6 9 แต้มนะครับถ้า 5 มา 5 6 1 แต้ม 5 3 8 แต้ม 5 5 0 แต้ม 5 7 2 แต้มและ 5 4 9 แต้มนะครับผมนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมองเด่นมอง ไม่เด่นอะไรตามที่ได้ทำเนาะ ถ้าเกิดเราจะมองไปชุดเด่นเลยก็จะตามนี้เลย นี่นะครับผมนะ ถ้าจะเอาแค่ 6 แล้วก็ 4 ที่เป็นอยู่ในเลขเด่นเนาะแล้วก็แต้มถ้าจะเอา 1 กับ 8 ก็จะเหลือแค่นี้เองนะเลขนะครับผมนะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ 4 7 4 4 6 5 และ 6 2 นี่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ต้องมีตัวกันตัวเผื่อตัวเลือกไว้ด้วยนะครับบางครั้งบางทีก่อนที่เราจะซื้อเราก็ต้องหาตัวที่ชอบก่อนเนาะเพราะฉะนั้น ตัวที่จับคู่ชนกับแต้มรองมันก็อาจจะเป็นตัวที่ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเอาไว้เลือกเอาไว้ ดูเอาไว้เปรียบเทียบนะครับผมเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ 4 7 4 4 4 6 4 8 4 5 6 5 6 2 6 4 6 6 6 3 3 8 3 5 3 7 3 9 3 6 5 6 5 3 5 5 5 7 5 4นะครับผมเนาะ4 5 20 คู่ชุดไปกลับนะครับผมเอาเป็นชุดโครงสร้างอันนี้ไว้ก่อนเนาะถ้าเขาเดินต่อ ถ้า แต้มเดินต่อถ้าเลขเด่นเดินต่อนะครับคู่ชุด2ตัวล่างนะครับงวดประจำวันที่1ที่จะถึงนี้ก็ต้องมีมาให้เห็นแน่นอนอยู่ในนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่า สูตรหนึ่งเดินสูตรหนึ่งไม่เดินเนาะมันก็ไม่มีให้เห็นก็จะเห็นแค่ ข้างเดียวเนาะอย่างแต้มมาก็อาจจะเห็นแค่แต้มถ้าเด่นไม่มาเนาะถ้าเด่นมาอาจจะไม่เห็นแต้มเนาะถ้ามัน balance กันทั้งแต้มทั้งเด่น2ตัวล่างก็จะอยู่ในนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยหาตัวตัดแล้วก็หาตัวที่ปักหลักเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมาดูเดี๋ยวแอดจะพาไปหา มาครบ2ตัวล่างเนาะมาครบ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินอยู่นะครับยังเดินต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาจับคู่วินกันแล้วดูซิว่ามันมีในนี้ไหมมันตรงกันคู่ไหนบ้างนะครับเราก็จะใช้ตัวที่มันตรงกันเป็นเลขเด่น ของคู่ชุดล่างนะครับผมเนาะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ